สวัสดีนะครับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ ที่ 4 พฤษภาคมนะฮะตอนนี้ก็ประมาณ 9:30 นแล้วนะครับด้านหลังวันนี้เราอยู่กันที่วัดแสงแก้วโพธิญาณนะครับ แม่สวยนะครับจังหวัดเชียงราย นะครับครูบาอริยชาติอริยจิตโตวันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ ชาวบ้านแล้วก็ผู้คนมากมายนะครับมาร่วมกัน ในงานหล่อพระนะครับวันนี้จะเป็นในส่วนของ พระหัตถ์ขวานะครับหรือมือขวานั่นเองนะครับ ในตอนก่อนหน้านี้เราเคยไปกันแล้วที่ กำแพงแสนนะครับตรงนั้นก็จะเป็นในส่วนของฐาน นะครับซึ่งต้องบอกว่าคนเยอะเหมือนเดิมเดี๋ยววันนี้ผมพาไปดูดีกว่าว่าบรรยากาศเป็นยังไงกันบ้างเราไปที่นครปฐมกันมาแล้วเดี๋ยววันนี้อยู่ที่ เชียงรายกันบ้างว่าชาวบ้านมากันแบบไหนบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับไปรับชมเลยฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับพี่ๆเขาเตรียม นะครับบางคนเขามี เอาทองมาร่วมใช่ไหมพี่ นี่ผมเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เขาต้องมาแกะให้นะครับ นี่บ้านช่างพระนะฮะ ต้องบอกครับอันนี้คือทีมงานที่อยู่เบื้องหลังนะ อ๋อเวลาแกะมาแล้วเป็นอย่างนี้ใช่ไหมพี่ นี่ นะครับมันก็จะหลอมนะฮะก็บางคนเขาก็จะเอา ทองเป็นเส้นเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี้ยไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ยตอนนี้ครูบาท่านก็ เรียกว่าเชิญชวนนะครับลูกศิษย์นะฮะว่าใครอยากจะถวายอะไรนะครับ ไปดูบรรยากาศกันนิดนึงดีกว่า ชาวบ้านเป็นยังไงกันบ้าง มากันเต็มไปหมดนะฮะเดี๋ยววันนี้มี เขาเรียกว่ามอบรถพยาบาลด้วยนะ
ได้รับเมตตา
นี่ครับเผื่อใครไม่เคยมานะครับบรรยากาศในวัดเนี่ย
หล่อบ้าน ตอนนี้ช่างทำงานใหญ่
ก็เดี๋ยวนี้มี คนจีนนะครับมากันเยอะมาจากสิงคโปร์ก็มีนะครับให้ความเลื่อมใสศรัทธาเนอะ
เริ่มเหนื่อยเพราะว่าพระองค์นี้ใหญ่ รายละเอียดเยอะ ช่างก็เลยมาขอกำลังใจ
แล้วก็บรรยากาศในการหล่อพระอย่างเงี้ย
กับครูบาขอพลังหน่อย
ก็เป็น
พลังผมหมดแบตเตอรี่โล
ความเชื่อ แล้วกันเนอะว่า
มันเป็นงานสุดยอดมากท้าทายชีวิตผมมาก
มาหล่อเป็นแท่งหล่อเป็นก้อนเนี่ยจะดีนะครับ อย่างหน้างานตรงนี้นี่ก็ยังมี
ดังนั้น อนุโมทนากับช่างด้วยนะ
สำหรับใครที่ไม่ได้เตรียมมานะครับก็สามารถที่จะ
บ้าน ช่างพระนครปฐม
ร่วมกันทำบุญได้
สาธุตั้งใจ
นะครับเพราะว่า แน่นอนวัตถุดิบ
ให้งานชิ้นนี้เป็นงานชิ้นเอก
หลักในการที่จะเป็นมวลสารเอาไปหล่อนี่ก็ต้องมี
งานประติมากร ระดับโลก
ทองเหลืองนะครับนะ
อนุโมทนาด้วย
นี่ก็จะเขียนกันเนี่ยอย่างเงี้ย ใครร่วมทำบุญก็
โยม
มีกำลังหน่อยก็ก้อนใหญ่ 1,000 บาทนะครับก็เขียนชื่อเขียนนามสกุลได้นะครับ
เขียนชื่อมานะโยมว่าประกาศให้
หรือว่า
โยมอิทธิโชติรักกอบ
บางคนก็เป็นแบบทองแผ่นก็มีนะฮะ
โยมธรรมกรแสงมณี
เนี่ยครับแล้วแต่นะครับ 1ก้อนเขียนไปเยอะๆเลยครับ
ถวายแหวน หนึ่งวงโชคดีนะโยม กลับไปรวย โชคดีนะโยม โชคดีโชคดีเฮงเฮงรวยรวย มา ได้ อ๋อ 你好你从哪里来？台湾来来来来来 มอบรถ ambulance จำนวน4 คัน ให้กับ โรงพยาบาล
พิธีเททองหล่อพระหัตถ์เบื้องขวาพระแสงแก้วหลวงเพื่อประดิษฐานพระวิหารหลวงพระแสง
นะ
<laughs>
เนี่ย ก่อนใส่เลย เจ้ามาจากครูบา เพราะว่าตอนครูบาใส่ก็รัง
เมื่อปีมะเสงเป็นวันอังคารฤกษ์ลุราชอันลือชัย ลงเวลาปัจจุบันสมัยใกล้รุ่ง ครั้นเวลายามดึกยังมีพระอนุรุทธะเถระเจ้า ไปไขข่าวแก่ชาวเมืองกุสินารายทั้งหลายทราบนั้น บัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,568 พรรษา ปัจจุบันสมัย พฤษภาคมนมาสุรทินที่ 4 วันอาทิตย์ วันนี้เป็นปัจจุบันวารรวมศาสนายุคการ พุทธบูชา มหาเตชวันโต ธัมมบูชา มหาปัญญวันโต สังฆบูชา
ยักขังนาธิปติ มหาราชายสติโสปุตตานิตัสสะภาโวจมานามหังคลาจิตันโตติมันโต วันวันโตยสัสสิโนโมธัมมานาถังสุ ปุริมาดิสังทัตละโตทักขิเนนวิรุณหโตปัจฉิเมนวิรูปักโขปุเวโรตรังดิสัง
กล้า เป็นตัวแทน ลูกศิษย์ลูกหาจุด เทียน ที่บาตรน้ำมนต์ ชาพรบาตรน้ำมนต์ ลำดับนี้น้อมจิตตั้งใจไหว้พระ อธิษฐานจิตนะครับกราบพร้อมกันนะครับกราบ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมภะคะวะโตอะระหะโตสัมเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจตุนาคาตังสุมังคลังสุขภาตังสุโหติตังสุขโนโตภวโตจตุเยตังธัมมจาริตุปทักขินังกายกรรม วาจากรรม ปะทาทินังปะทาทินังมโนกัมมังปะเนติเตปะทาทินัง
เทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญ มหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิระทะโย วิระโคนายัง วิระหิงสา วิระทาสี วิระทาสา วิระอิทิโย พุทธัสสะ อิทังทานากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังอิทังศีลกัมมังนิ ปัจจโยโหตุโนนิจังอิทังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจย โหตุโนนิจังยังกินจิกุสลังกาตปังกัมมังสัพ ยังโนอานุโมทันตุโสนันโตพนโตเยเทวาอัสสมิงฐาเนอาทิคาตาติคายุกาตาตาโหตุสัพพะ นางสุขีอาตานังปาริหารันตุมาตาปิตาสุขีตาโหตุทุกขาปาโมจันตุสัพเพยาติตาสุขีตาโหตุทุกขาปาโมจันตุสัพเพอายาติตาสุขีตาโหตุทุกขาปาโมจันตุสัพเพปิตาสัพเพยะ สัพเพเปตาสุขีตาโหตุทุกขาปาโมจันตุสัพเพนักขาตาสุขีตาโหตุทุกขาปาโมจันตุสัพเพเทวาสุขีตาโหตุทุกขาปาโมจันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขีตาโหตุทุกขาปาโมจันตุสัพพะสัมปาทินังสามิชันตุโอ กุศลมีตีนายมีใหญ่มี ข้าวกาตากากาได้สร้างบารมีมาไล่แสงสังขาตั้งสิ่งตั้งโลกได้เจ็บทีเจ็บสาเจ็บสัตว์เจ็บคนวิยาสักวาในสักวาลาอนันตสักวาลาตั้งเสงแข็งตกคงหงจอมจอมสาธุอนุโมทนาได้อากุศลหอดเอ เข่งเข่งทั้งเซ็งเซ็ง
สาธรรมด้วยขานอสาธุสาธุสาธุ
ทานาเม
ศีลาแม่ภาวนาแม่เท่าเจ้าข้าตั้งเส้นทางลงอย่าโตอกโตไทยปีอิมมัมไลคนอิมมัมไลสัตวาอิมมัมไลอย่าป่าฟังไว้ใน
ขณะนี้มือขวาในขณะไหนโยม สา ธุ ชยันโตโพธิยา
มูเลสักยานังนันติวั
สาธุสาธุสาธุ อ้าวครับ ได้อนุโมทนากับแม่ชี อุมาพรพร้อมด้วยคณะวันนี้รวมทำบุญหล่อพระ 9,999 บาท สาธุแล้วก็ร่วมบุญมาทุกบุญเลยโยมเนี่ย เมื่อกี้เปิดฟ้านะโยมโอ้โหแสงสว่าง ได้ มา มอบเลย ได้โอเคนะอาจารย์มอบเลยมอบเลยเดี๋ยวถ่ายรูปเอาหัวพระเจ้าอยู่หัวขึ้น เดี๋ยวเอาหัวพระเจ้าเอาให้ สาธุ
ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับพิธีตอนนี้ก็
ห้ามมา
กี่โมงแล้วเนี่ยโอ้ 11:40 น.นะครับวันนี้ ก็เสร็จสิ้นสำหรับ พิธีนะครับนะหล่อพระหัตถ์นะครับด้านขวานะครับส่วนด้านหลัง เป็นพระหัตถ์ซ้ายนะครับก็สวยงามนะครับนี่ขนาดข้างซ้ายนะครับข้างขวาก็วันนี้ที่เราหล่อกันนะครับ ก็ยังไงจบสิ้นพิธีแล้วครับใครที่เข้ามารับชมก็อธิษฐานจิตกันตามศรัทธานะครับหรือว่า ติดต่อไปทางวัดนะครับเพื่อร่วม สมทบทุนนะครับในการที่จะ สร้างนะครับใน วัตถุต่างๆที่ทางวัดต้องใช้แล้วกันนะครับคลิปนี้ผมอาร์ตลาไปก่อนนะครับติดตามกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย